แล้วมีน้ำด้วย ขอเสื้อให้นี่ด้วยพี่หนุ่มด้วย
เสื้อพี่หนุ่ม
บิ๊กเอาเสื้อให้พี่หนุ่มเขาด้วย
อะไรนะฮะทำอะไรนะฮะ
เห็นแล้วทนไม่ได้ครับผม
ทำไมครับ
เอาสติ๊กเกอร์ขายน้ำมาแปะ
ไม่มีใครไม่
สติ๊กเกอร์ร้านน้ำ
สติ๊กเกอร์ร้านน้ำเหรอ
ต้องเท่
เนี่ยมันแน่นมากเลยมันแกะไม่ออกกันเนี่ย
ๆรอบสื่อเซียน
แปะหน้าทำไมอ่ะนะครับขอดูเท่ๆหน่อยครับ Mik Thongraya
เขียนผิดก็ไม่รู้ทองยะลาดูแต่ต้องใช้วิชาหน่อยต้องใช้น้ำลาย
จริง เรียบร้อยครับผม Mik Thongraya
ไม่นะครับ
บายพี่กรณ์นี่
ทำให้อ้ำอีกเหรอครับเนี่ย
ใช่สิครับ ผมมีแล้ว
ต้องโดนแน่
ผมมีแล้วต้องโดนแน่ไงขอบคุณมากครับ ไม่
ตุ๊กแก